ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ นำพระผงนะครับ เป็นพระผงปากน้ำรุ่นสี่นะครับ เป็นพิมพ์ที่ว่าผมได้มาเพิ่มนะครับเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์พอพอสำเภานะครับ น่าจะเป็น พิมพ์ หน้าเขาเรียกนะครับหน้าใหญ่นะครับ ก็ได้มาเพิ่ม เป็นหลังพอสำเภาเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ลงกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ มี พระผง เป็น พระผงวัดของเอของขวัญคือกันนะครับ คล้ายๆของหลวงพ่อสดนะครับก็เป็น วัดประชุมราชนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา ลงกล้องให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึง ถึงพิมพ์นะครับถึงพิมพ์ที่ว่า เพื่อนๆและพี่ๆนะครับ และ เพื่อนๆบางท่านนะครับที่ได้ ลงคอมเมนต์นะครับว่า ว่า ว่าปลอมบ้างว่าแท้บ้างนะครับ คือจะมาพูดถึงเรื่อง ถึงเรื่อง ประวัติ การสร้างนะครับ แล้วก็พูดถึงพิมพ์นะครับ คือ เดี๋ยวผมให้ ให้ให้ให้ชมพระก่อนนะครับ อันนี้เท่าที่ผมไปศึกษาก็จะเป็น เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับหน้าใหญ่ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ พิมพ์หน้าใหญ่ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น เป็นหลังพอสำเภานะครับ หลังพอ ข้างหลังก็จะมียัน ที่ว่าเป็นยันพระธรรมขันธ์นะครับแล้วก็ พอพานนี่ก็จะย่อมาจาก อะไร พระครูพิรมภักดีแล้วไงเนี่ยครับ คือก็เป็น ส่วนนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ อันนี้เนื้อจะออก ออกเหมือนขนมปังนะครับ จะออกลักษณะเหมือนเหมือนเนื้อขนมปังเลยนะครับ ครับ แล้วก็นี่เป็นองค์ เป็นองค์เก่านะครับที่ผมเคย เคยลงคลิปไปเมื่อ เมื่อ เมื่อก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์หน้านางนะครับ พิมพ์หน้านาง ก็จะเป็นหลังพอสำเภาเหมือนกันนะครับ เรื่องของพอสำเภาเหมือนกันนะครับ ที่ว่าก็มีบาง บางท่านนะครับเข้ามาว่า พอสำเภาไม่ใช่ พอสำเภาไม่ถูกอะไรเงี้ยครับ พระแท้พอสำเภาจะไม่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดมาพูดถึง หลักการตรงนี้กันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นพระผงนะครับของวัด วัดประชุมราชนะครับ นะครับก็จะมีลักษณะ เพื่อนๆสังเกตนะครับพระ พระของขวัญนะครับที่ผมเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับจะมีลักษณะที่ว่า คมนะครับคมชัดลึก จะไม่ตื้นเบอร์นะครับ พระท่านจะนั่งอยู่ในซุ้มนะครับก็ลักษณะซุ้มก็จะ ก็จะลึกนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับ เนื้อ ขนมปังเหมือนกันนะครับ ลักษณะ นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ พระ ธรรมขันธ์นะครับของหลวงพ่อสุดนะครับ ที่ว่ามีลักษณะเนื้อคล้ายๆกันนะครับ กับวัดประชุมประชุมราชนะครับ มีลักษณะ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้วก็ขนาดก็ใกล้เคียงกันมาก เห็นไหมครับลักษณะ ลักษณะเนื้อนะครับ จะมีลักษณะใกล้เคียงกัน คือจะออกเหมือน ขนมปังนะครับ ครับ คราวนี้ก็เราก็จะมาพูดถึง ถึงเรื่องของ พิมพ์นะครับ คือพระ พระนั้นถูกสร้างเมื่อปีพศสองพันสิบสี่นะครับ และออกจำหน่าย ให้ ชาวบ้านบูชานะครับก็พศสองห้าสองเจ็ดนะครับ พระมีจำนวนการสร้าง ประมาณ ที่ทราบมานะครับก็ แปดหมื่นสี่พัน กว่าองค์นะครับ แปดหมื่นสี่พัน กว่าองค์ แล้วคราวนี้ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่า แม่พิมพ์นะครับบล็อก บล็อกที่ใช้สร้างพระนะครับ เพื่อนๆว่าจะมีกี่พิมพ์ครับ มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับที่ว่าจะมีแค่แม่พิมพ์เดียวบล็อกเดียว แล้วจะมาสร้างพระ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ถึงจะใช้ระยะเวลานานก็ แต่ว่าคนคนเดียวจะกด จะกดพระ แปดหมื่นสี่พัน องค์ได้เหรอครับ ก็คืออาจจะต้องใช้คนจำนวนมาก หรือ หรือใช้คนพอสมควรนะครับกว่าที่จะสร้างพระ แปดหมื่นสี่พัน องค์ แต่ว่าบล็อก บล็อกของแม่พิมพ์นะครับ มันก็ต้องมีหลายอันใช่ไหมครับ อย่างพระปากน้ำรุ่นสี่นี่ก็จะมีพิมพ์ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมกับพิมพ์สามเหลี่ยมใช่ไหมครับ แล้วก็จะมามาแยกเป็นพิมพ์พิมพ์หน้าหนุ่มพิมพ์หน้านาง แล้วก็มีพอสำเภาไม่มีพอสำเภา แต่อักขระยันด้านหลังจะเหมือนกันนะครับสำหรับพิมพ์สี่เอพิมพ์สี่เหลี่ยม เพียงแต่แตกต่างกันตรงที่ ไม่มีพอสำเภาและและมีพอสำเภานะครับ ก็คือบางครั้งนะครับเราก็ตัวผมเองก็ยังมานั่งมานั่งคิด ตึกตองเลยนะครับว่า บางทีการที่เราดูพระนะครับ พระของเราอยู่ ที่บ้านนะครับคนเดียวนะครับ เราก็ดูแต่พระของเรา เราก็สังเกตของเราว่าเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้นะครับ แต่พอเพื่อนๆพี่ๆนะครับเอา เอาของเพื่อนเอาของพี่พี่เพื่อนๆมา ลงคลิปนะครับ แล้วผมเข้าไปเห็นนะครับ ผมก็ มองดู มองดูแล้วว่าไม่เหมือนของผม ลักษณะ อย่างลักษณะ พอสำเภาเนี่ยครับ ก็ ไม่เหมือนของผมใช่ไหมครับผมก็ ตีพระของเพื่อนๆพี่ๆว่าเป็นพระเก๊ พอเพื่อนๆและ พี่ๆมาเห็นพระของผมใช่ไหมครับ ก็เป็นหลังพอสำเภาคือกัน แต่ว่า ไม่เหมือนของเพื่อนๆพี่ๆ เพื่อนๆพี่ๆก็ตีว่าเป็นพระของผมเป็นพระเก๊ นี่แหละครับคือการที่เรา ดูพระกันคนละพิมพ์ นะครับ คือเราไม่ได้มีข้อมูล หรือศึกษามา บางท่านก็บอกว่ามีพอสำเภา เป็นพระเก๊นะครับ ก็เนื่องจาก ไปดูพิมพ์ที่ว่าไม่เคยเห็นพิมพ์ที่ว่ามีพอสำเภา พอมาดูพิมพ์ที่มีพอสำเภาก็ตีเป็นว่าเป็นพระเก๊ไป นะครับ แต่จริงๆแล้วเราน่ะ มีพระแท้กันทั้ง ทั้งสองคนนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเรา ไม่เคยเห็นของพระของแต่ละคนก็เท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆเคย เคยไหมครับที่ว่า นำพระที่ว่าได้จากวัด เอาไปให้เซียนดูนะครับ แล้วเซียนเขาตีว่าเป็นพระเก๊นะครับ ทั้งๆที่เพื่อนๆพี่ๆก็ ยืนยันว่าได้เช่าบูชามาจากวัดนะครับ พอเอาไปให้เซียนดูเซียนบอกว่าเป็นพระเก๊ เก๊เพราะอะไรครับ เพราะบางทีนะครับ เซียนเขาอาจจะเล่น เล่นพิมพ์ของผมอยู่ ก็คือเล่นพิมพ์นี้เลยนะครับ คือเขาก็จะจดจำ ของเขานะครับว่า ต้องเป็นพิมพ์นี้เท่านั้นนะครับที่ว่าเขาเล่นหาและนิยมกัน ใช่ไหมครับ ต้องเป็นพิมพ์นี้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็พอสำเภาอะไรก็จะเป็นแบบนี้ แต่พอเพื่อนๆนะครับ นำพระ ธรรมขันธ์นะครับรุ่นสี่เหมือนกันนะครับ เอาไปให้เซียนดูนะครับ เซียนหยิบขึ้นมาก็ส่อง พอพิมพ์พอพอเซียนหยิบขึ้นมาส่อง หน้าพระ อ้าวไม่ใช่พิมพ์นี้นะครับ หน้าพระเปลี่ยน ลักษณะ ไม่ใช่ แบบนี้ เซียนก็จะตีว่าเป็นพระเกนะครับ พอสำเภาไม่ใช่แบบนี้ยันไม่ใช่แบบนี้ เซียนเขาก็จะตีเป็นพระเก๊เลย ก็คือนั่นก็คือหมายความว่า เซียนเขาก็จะเล่น <coughs> จะเล่นหาอยู่แต่กับพิมพ์นี้นะครับ นี่แหละครับเป็นจุดที่ว่า เราเอาไปให้เซียนดูแล้วทำไมเซียนถึงเขาถึงตีเกนะครับ เพราะเซียนเขาก็จดจำ หรือบางเซียนบางท่านเขาก็จะเจอแต่พิมพ์พิมพ์นี้นะครับแล้วเขาก็จะจดจำแต่พิมพ์นี้ พอเขามาเจอพิมพ์ของเราไปปุ๊บเขาก็ ไม่คุ้นตานะครับแล้วก็ไม่ ไม่ได้ศึกษาหรือไม่มีข้อมูลนะครับตามที่เขาเล่น ตามที่เขาหากัน ก็จะถูกมองว่าพระองค์นี้เป็นพระเก๊ทันทีครับ ทั้งๆ ทที่ว่าเราก็เช่ามา จากวัดนะครับ นี่ก็เป็น เป็นจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับลอง วิเคราะห์ วิจารณญาณตามผมดูนะครับ ว่าจะจริงจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ แต่ถามว่าพระเก๊พระปลอมมีไหมนะครับของ ของพระผงวัดปากน้ำรุ่นสี่นะครับ ก็มีนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่สิ่งที่เราจะสังเกตได้ก็คือนะครับ ความคมชัดนะครับขององค์พระนะครับ ความองค์คมชัดนะครับขององค์พระ เนี่ยครับพระก็จะไม่ตื้นเบอร์นะครับ ความคม อันนี้ก็จะมีเนื้อเกศานะครับเพราะว่าปกติก็ หลังพอ หลังพอสำเภานะครับก็จะมีเกศาของหลวงพ่อนะครับ ก็ดูลักษณะพิมพ์นะครับ ลักษณะความคมชัดนะครับความติดเพราะเป็นผ้าผงนะครับก็อาจจะมี ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือ พระจะไม่ตื้นเบอร์นะครับ อาจจะมอง แบบ คือแบบ คือไม่ตื้นจนเกินไปนะครับจะมีความลึกความอะไรอยู่นะครับ เนี่ยครับแต่ละองค์ แล้วก็สังเกตเนื้อมวลสารนะครับผงที่ ที่ใช้ ใช้ปลุกเสกที่องค์พระนะครับหรือดูเนื้อนะครับ ว่ามีความเก่าไหมอะไรไหมนะครับ เนี่ยครับถือก็ถือว่าคมชัดนะครับ สำหรับพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ หลังพอสำเภาก็จะมีเนื้อเกศา ของหลวงพ่อนะครับ ขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ม่านนะครับม่าน ม่านของ ของพิมพ์นี้นะครับก็จะมีอยู่ ฝั่งนี้จะอยู่เก้านะครับเพื่อนๆลองนับดูนะครับ จะมีอยู่เก้า เก้าชั้นนะครับ ส่วนด้านนี้จะมีสิบนะครับ แล้วที่ผมเข้าไปศึกษาใน Google นะครับผมก็สังเกตนะครับนับ นับม่านคือกันนะครับก็จะมี มีเหมือนกันครับ แล้วก็ ปลายซุ้มนะครับขององค์พระก็จะชิด ขึ้นไปเกยเลยนะครับขึ้นไปเกย ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะมีรอยปิ้นนะครับ เนี่ยครับ ส่วนของปลอมที่ว่าที่เคยพบเจอนะครับก็ ซุ้ม เขาเรียกซุ้มอะไรผมก็ เนี่ยครับจะอยู่จะอยู่ใต้ ใต้บริเวณพระไอ้ใต้บริเวณ บริเวณเนี่ยครับ ก็สังเกตดูแล้วกันนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับก็จะมี เนี่ยครับ อันนี้เป็นพระของ พระผงวัด ประชุมราชนะครับ อันนี้ก็ ไอ อะไรเส้นรัศมีหรืออะไร ที่ว่าเป็นชั้นๆนี่ก็อันนี้ก็องค์นี้ก็จะมีมีสิบสองนะครับ ผมนับดูฝั่งนี้ก็จะมีสิบสอง ด้านนี้ผมยังไม่ได้นับนะครับผมนับด้านเดียว อันนี้ก็จะมีสิบสองนั่นก็คือเกิดจาก จากพิมพ์นะครับพิมพ์พระของแต่ละ ละองค์นะครับ อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะอาจจะเป็นการกด กดแม่พิมพ์ของ กดแม่พิมพ์คนละพิมพ์นะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ ก็ โอเคครับเพื่อนๆพี่ๆครับ ผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูล ดีๆนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆได้คิดนะครับตึกตอง ดูนะครับแต่ว่าเช่าหาก็ ก็ควรระวังนะครับศึกษาดีๆนะครับเพราะพระเก๊พระปลอมก็เยอะนะครับ เสียตังค์แล้วก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ได้พุทธคุณกลับมาปกปักรักษาด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับครับ สวัสดีครับ